สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกล้งคนนะฮะ
มีพิรุธนะเราอ่ะ ขอใคร
เฮ้ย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 
พี่ขอ
เฮ้ย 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 โอ้ยโทรศัพท์ร้อน ร้อนจังเลย ที่ห้าทีละไป หรอพี่ได้ไหมครับ
ได้ยินครับ
หรอ
ได้ยินไหม
ได้ยินจ้ะ
มีแฟนเปล่า
ไม่มี
อยากมีแฟนไหม
อยาก
ตามพี่วินนี่มา
เอา
มึง น้องคนนี้น้องคนนี้เสียงน่ารักมากเลย เอ้า กูพูดจริง กู
ครับพี่
ไม่ใช่ ใครน้องกูไปเจอน้องเขามาน้องเขาอยากมีแฟน
เดี๋ยวครับ มัน มัน สวัสดีครับ
น้องเขาอยากมีแฟน น้องเขาอยากมีแฟนไม่เอาหรอ
เฮ้ย
หรอได้ยินพี่ปะ นี่หนูหนูหนู มีอะไรจะบอก
มามามา
ไปถึงไปบอกเขาว่าฮัลโหลสวัสดีครับพี่ชายพูดงี้พูดงี้ <laughs> เชื่อพี่เชื่อพี่
สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยนี่ มึงอยาก มึงด่าน้องเขาทำไม
เออสวัสดีครับพี่
อ้าวมึงเขาเป็นผู้ชายเหรอทำไมเขาคุยกับกูเขาเป็นผู้หญิงวะ ไม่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 
เฮียกูรัว
เออสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ผมมีอะไรจะบอกครับ
ครับ
พี่แก
เฮ้ย ไม่อยากจะบอกเขา ไอ้เหี้ยกูรั่วจัดเลย
วิ่งวนจะเป็นวงเวียน
กลับไปเป็นเสียงผู้หญิงทันไหมเนี่ย
ใช่รหัสใหม่เลยเนี่ยเวอร์ชันใหม่เลยเนี่ย หายทิ้งไปแล้ว เมื่อเมื่อเมื่อครึ่งปีก่อน
เอ้ย ผู้ชอบจังเลยอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องชายเล่นค่ะ
เพื่อนชวนกลับมาเล่นก็เล่นกลับมา
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ชายเล่นค่ะว่าไงอ่ะ
ฮะ คุยกับใครครับ
คุยกับเธออะ เมื่อกี้เธอเรียกอะ
อืมคุยกับเธออะเธอเรียก เรียกเธอแบบนี้ผมเขินนะครับ
เออนี่ผมเขินแล้ว
เหรอเขินอ่ะเขินแค่ไหนอ่ะ
ว่าแต่เพื่อนผมสวนนะครับคนข้างๆผมเนี่ยครับ
เพื่อนคนไหนอ๋อ
นี่ครับคนนี้ครับ คนนี้ห้าหกครับ
คนไหนอ่ะ
นี่ครับคนข้างๆนะครับ
แถวล่าสุดเสียงเพลงนี่หว่า อีกแล้ว
คนนี้ห้าหกครับ
เขาโยนเขาโยนขี้ให้นายอะ
โอ้โหเสียงเป็ดที่ไหนครับ มึงอะไร
อย่าเถียงกันเอาทั้งคู่เลย
ครับเนี่ย คนไหนก่อนครับ
ไอ้เหี้ยกูจบคลิปดีกว่า เออไว้เจอกันนะครับทุกคน
เออ
ไม่ไหวอีหลี
แล้ว
เสียงให้ฟังหน่อยพี่
อะไรนะ
แอปเสียงให้ฟังเหมือนเหมือนตะกี้เลยพี่
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เฮียกูคนคนลุกอ่ะคนลุกเลยเฮียกู
คนลุกเลยคนลุกเลยคนลุกเลย
โอ้โห
ขนตูดลุกเลย ไหนเขาดูดิ ไม่เชื่อ
มาดุมครับมาดุมเลยครับ
ไม่เชื่อ
พอดีว่าขี้ไม่เคยล้างตูดครับ ว่า
พี่ครับ
เด็กครับพี่
เลือกตั้งเลือกตั้งเลือกผม จะไปไหน
มีใครขาวแล้วตัวดำไหม
อุ้ย
อ่าผมครับ
เฮ้ยเนี่ยเวลาหมดแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วเจอกันไว้เจอกันในชาติต้องการใน
ไว้เจอกันในคลิปครับผมบ๊ายบาย
คลิปอะไรพี่